วันที่ 26 สิงหาคม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินบริษัทการบินไทยจำกัด เที่ยวบินที่ TG8886 เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานปัลมาเดอมายอร์กา เกาะมายอร์กา ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรสเปนเป็นการส่วนพระองค์ ระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึงวันที่ 4 กันยายน 2567 เพื่อทรงร่วมการแข่งขันเรือใบ โดยมีนายโวสิตวรทรัพย์ เอกอัครราชทูต ณ กรุงมาดริด เฝ้ารับเสด็จโดยการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมแข่งขันเรือใบในครั้งนี้ นับเป็นครั้งที่ 3 ที่ทรงมีพระกรุณาเข้าร่วมแข่งขันเรือใบ ร่วมกับสมาชิกทีมวายุ ระยะเวลาผ่านมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระกรุณาเข้าร่วมแข่งขันเรือใบ ในการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้า และการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวไทย ประจำปี 2567 ในวันที่ 19 เมษายน เส้นทางหัวหินอ่าวเตยงาม อันเป็นที่ประจักษ์ต่อพสกนิกรชาวไทย รวมถึงชาวต่างชาติ ถึงพระปรีชาสามารถทางด้านกีฬาเรือใบ และการเสด็จมาทรงร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ นอกจากจะทรงเป็นกำลังสำคัญของทีมวายุในการแข่งขันแล้ว ยังจะบังเกิดคุณูปการอันใหญ่หลวงแก่วงการกีฬาเรือใบของไทย และระดับโลกอีกด้วย การแข่งขันเรือใบในปีนี้มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด 13 ทีม จาก 9 ประเทศ มีการแข่งขันทั้งสิ้น 5 สนาม โดยสนามที่ราชอาณาจักรสเปน เป็นสนามที่ 4 ของรายการ ปัจจุบันทีมวายุมีคะแนนรวมอยู่ลำดับที่ 6 จาก 13 ทีม